สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพูดถึงน้องมอลลี่กันนะครับผมว่าว่าตัวนี้มันเก่งยังไงบ้างแล้วมันโกงยังไงบ้างด้วยความที่เมื่อวานเราเล่นไปแล้วรู้สึกว่ามีคนพูดถึงน้องเยอะมากนะครับก็เลยอยากจะลองมาหยิบจับแล้วก็มารีวิวดูว่ามันเป็นจังไดยังไงบ้างนะครับผมอ่ะตัวของมอลลี่เนี่ยเป็น monster สายสนับสนุนที่เรียกได้ว่าค่า stat ก็ถือไม่ได้แย่นะฮะเพียงแค่ว่า speed มันต่ำแค่นั้นเองครับจริงๆถ้า speed มันสูงกว่านี้มึงก็โกงแล้วแหละ <laughs> คือเรียกว่า skill มันก็โกงมากนะครับยิ่งถ้าแบบ stat speed สูงกว่านี้ผมบอกได้คำเดียวว่าบรรลัยนะผมบรรลัยการช่างนะผมก็ถ้าเป็นตัวของพวกนางเงือกนะครับผมนางเงือกเนี่ยจะแจ่มๆอยู่แค่ไม่กี่ธาตุหรอกครับผมอ่ะที่เห็นมาเยอะๆนะก็ผมมองว่าธาตุน้ำเนี่ยใช้ได้ครับ speed ต้นมันสูงเนาะแล้วก็เป็น monster สาย sup ที่ดีพอสมควรนะครับผมโอเคทีนี้เรามาพูดถึงน้องมอลลี่กันหรือเงือกแสงนะครับผมอ่ะเงือกแสงเนี่ยมันมีจุดตายหรือจุด skill ที่เรียกว่าเป็นจุดขายของมันนั่นก็คือ skill สามครับ skill สามเนี่ยจะเป็นการแจกนะครับผม rebuff ไม่ใช่แจก rebuff สิมีโอกาสนะครับผมที่ทำให้ศัตรูติดสถานะแฉลบเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณว่าแค่น้องอยู่ในสนามปั๊บเนี่ยโอกาสที่ศัตรูจะตีแฉลบเนี่ยจะสูงมากเลยนะจริงๆมันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่าบอกได้คำเดียวว่ามันไม่เคย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงครับมันเยอะกว่านั้นนะครับผมอ่า แล้วก็จะเป็นการ heal นะครับให้กับพรรคพวกที่เลือดต่ำสุดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเยอะพอสมควรนะ heal ยี่สิบเปอร์นี่ถือว่าเหมือนกับ monster สักตัวนึงที่กด skill เลยนะครับแต่อันนี้เป็นแค่ skill ติดตัวคือพูดง่ายถ้าไม่โดนเหม่อลอยเนี่ยทุกครั้งที่น้องได้ turn เนี่ยมันจะเป็นการ heal เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ monster ที่เลือดต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็ถ้ามัน X มาทีคือสามารถทำให้เลือดเต็มหลอดได้เลยนะครับผมคือมัน heal แรงมากขนาดนั้นเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวของ skill ที่สองครับมันจะเป็นการล้างสถานะแดงออกจากเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับผมพรรคพวกเราหนึ่งตัวนะครับไอ้ buff แดงมีกี่ buff มันล้างออกหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างโล่ max เอช พี นะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโล่เนี้ยมันจะหนาตามค่า max เอช พี ของเรานะฮะยิ่งเขาเรียกไงเนี่ยยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งหนานะครับโล่นี้คือหนามากสำหรับคนที่เลือดแบบบึ้มๆพอสมควรนะฮะแล้วก็โล่เนี้ยอยู่ถึงสาม turn ด้วยกันและที่สำคัญคือ cooldown น้องเนี่ยมี cooldown แค่สาม turn ด้วยนะครับทำให้สามารถกางได้รัวๆนั่นเองนะครับผมอ่าทีนี้ skill ที่หนึ่งครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็จะมีโอกาสนะครับในการถอน buff ฟ้าหนึ่งอันนะครับ skill แม่งดีมาก skill หนึ่งคือถอน buff นะครับ skill สองคือล้าง buff แดงทั้งหมดสร้างโล่ด้วยนะครับผมอ่าสร้างโล่ max เอช พี ด้วย skill สามอ่ามีโอกาสแฉลบเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ heal อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพรรคพวกที่เลือดต่ำสุดนะครับผมโคตรดีนะครับผม awake มาถือว่าแจ่มด้วยนะครับได้ค่าต้านทาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยถือว่าเป็นการ awake ที่ดีแล้วก็ตรงสายมากนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ rune กันบ้างว่า rune ใส่อะไรยังไงเนาะ rune เนี่ยจริงๆอ่ะผมใส่เป็น X แล้วก็ Nemesis นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเป็น rune ที่แบบหลายคนก็ใส่กันเยอะเนาะ X Neme นะครับ status จริงๆผมว่า speed เนี่ยไม่ควรต่ำกว่าสักหนึ่งร้อยสามสิบนะจริงๆควรหนึ่งร้อยสามสิบบวกๆด้วยนะครับผมอ่ะส่วนค่า def ก็ประมาณสักห้าร้อยบวกๆก็โอเคนะครับส่วนเลือด สามหมื่น ก็ได้ก็จะดีมากหรือ สองหมื่นห้าพัน ขั้นต่ำนะครับผมอ่ะประมาณนี้ส่วน Artifact เนาะ Artifact เนี่ยผมแนะนำเป็นในเรื่องของการธาตุมืดก็ดีกันธาตุอ่าพวกธาตุเขาเรียกไงเนี่ยการธาตุมืดธาตุน้ำอันนี้พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมใส่เป็นกันธาตุก็แจ่มแต่ว่าไอ้การธาตุเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปกันอะไรยังไงบ้างเล่นไปคอมคอมเมนต์คอม combo แบบไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะส่วนตัวของ Artifact อ่าประเภทนะครับ Artifact ประเภทเนี่ยแนะนำไปทาง skill สามฮิวแบบบึ้มบึ้มแบบอลังการก็ดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้ตัวของน้องเนี่ยมันมันไปได้หลากหลายมากเลยนะทุกคนมันไปได้เยอะมากเลยนะผมส่วนมากเนี่ยทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมแบบนี้นะครับ จากบูมนะครับแล้วก็มอลลี่นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของแพนด้าอีฟีสรวมถึงมอลลี่ด้วยครับอู้มันไปได้เยอะครับตัวนี้แบบสารพัดประโยชน์มากคือไปได้แบบ around the world เลยกันเลยทีเดียวเชียวมันเก่ง <laughs> มันเก่งมากจริงๆนะครับยอมรับเลยครับน้องแบบโนหนึ่งมากฮะอืม ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง content Siege กันก่อนครับจริงๆมอลลี่เนี่ยเก่ง content Siege มากไม่ว่าจะเป็นทีมบุกหรือทีมรับก็ตามนะครับผมอ่ะทีมรับเนี่ยวันใช้อยู่เหมือนกันนะก็เป็นบ้านนี้นะครับผมก็กันได้พอสมควรนะครับอืมกันได้เยอะอยู่นะครับผมอ่ะกันได้สี่ครั้งนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู rune ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเป็น X Destroy นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็มอลลี่ประมาณนี้ครับอือ ดอมินิกประมาณนี้เลยแต่ว่า skill ยังไม่เต็มนะครับน้องดอมนะครับประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ทีเนี้ยเวลาที่ผมเล่นบ้านมอนลงมอลลี่เนี่ยผมจะใช้นิยมเข้าแบบทีมยังไงบ้างถ้าเป็นบ้านของบ้านสี่ดาวใช่ไหมผมจะชอบชอบเข้าบ้านแบบเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะฮะถ้าเป็นบ้านสี่ดาวนะครับผมเนี่ยส่วนมากไอ้จักบูมเนี่ยผมชอบใช้เข้ามากๆเลยนะเพราะว่ามันเก่งจริง <laughs> มันเก่งจริงนะผมมาจากบูมผมก็จะบิวเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะ โอเคแต่ตำแหน่งของมอลลี่เองอ่ะจริงๆนะครับผมแนะนำว่าอาจจะเป็น monster ธาตุแสงตัวอื่นก็ได้นะในกรณีที่เราอาจจะไปใช้บ้านอื่นแบบบ้านห้าดาวอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะครับผมโอเค ชึบๆประมาณนี้นะครับผมเป็นไง ถึกทนนานนะผมอ่ะมาเลยครับพี่เนี่ย <laughs> แม่งฮิวทีฝั่งตรงข้ามคือเรียกได้ว่าร้อนขอชีวิตกันได้เลยนะครับผมแบบฮิวแบบหนักหน่วงมากครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อนครับผมจึ๊บๆโอเค แรงมากนะผมแรงจริงนะผมอืม มันก็จะแบบ easy ประมาณนี้นะครับผมเป็นไง <laughs> คือเหมือนไม่ได้ตีดูดิเห็นไหมเลือดกลับมาอีกเหมือนเดิมแล้วครับผม easy มาก easy มากนะครับผมแล้วก็จะเป็นบ้านคล้ายๆกับเราจะเน้นไปทางฮิวฮิวหน่อยก็ได้เหมือนกันครับผม ตัวอย่างเช่นบ้านนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับผมแต่เคยเห็นคนในกิลใช้อยู่นะครับผม โอเค แล้วก็น้อง ดี เค อยู่ใส่ละแป๊บนึงผมหา ดี เค ธาตุไฟก่อนอ่าประมาณนี้นะครับเคยเห็นใช้อยู่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับผม แต่ว่าจริงๆไอ้ตัวมอลลี่มันไปได้เยอะแหละครับผม <laughs> เป็นไงฮะตีปั๊บ stun เลยเป็นไงเฟี้ยวเงาะปะอืมเหลือจะเชื่อมาดีครับอืสอืมน่าทาน อันนี้เราจะเก็บใครก่อนก็ได้ครับแล้วแต่เลยนะอันนี้ผมเก็บโทเทมก่อนแล้วกันนะครับประสาทมันจะเสียมากไอ้ตัวเนี้ยจริงนี่ คอยดูมันฮิวนะครับผมคอยดูน้องฮิวนะครับว่ามันจะฮิวแรงขนาดไหนนะครับผมดูนะเห็นไหม <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะเว้ยคือแบบหนักมากนะผมเนี่ย อ่ะถ้า X อีกทีหนึ่งคือแบบเรียกได้ว่าสบายเลยนะจริงเฮ้ยไม่วะไม่ X อีกทีหนึ่งวะเสียดายจุงเบยนะฮะโอเค โอเคครับผมเนี่ย <laughs> น้องมอนคือแบบสบายครับพี่เนี่ยเป็นไง passive อี เอ็กซ์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> passive อี เอ็กซ์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินไปมุ้ยฮะ โอเค นี่แน่ครับ โอเค อือฮึ ว้า มาเลยครับผมพี่เสือ มันก็เข้าบ้านได้หลากหลายนะครับใครที่จริงๆมันมันสามารถดีไซน์ได้เยอะเลยครับมอลลี่มันไม่ได้แบบตายตัวขนาดนั้นเนาะอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะส่วนคอนเทนต์ซีเนี่ยมันกันบ้านได้หลากหลายมากเลยนะครับที่ผมใช้ก็จะเป็นที่ในกิลผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็แบบนี้นะฮะมันทั้งการบ้านสี่ดาวได้บ้างแล้วก็บ้านห้าดาวได้คือดีเลยนะครับผมส่วนคอนเทนต์พวกอ่าพวกซิกวอลนะครับเออไม่ใช่สิพวก อาร์ ที เอ นะครับผมบิวรูนเป็นยังไงบ้างจริงๆมันก็เหมือนกันกับข้างนอกเลยนะครับไม่ไม่ได้มีความต่างอะไรกันมากนะครับผมอ่ะ แต่ตัวของใน อาร์ ที เอ เนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันต้องทำร้อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราเล่นแรงแล้วเราเจอคนจริงๆเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์แบบไหนบ้างผมก็จะพยายามหยิบตัวของมอลลี่เนี่ยถ้ามันเป็นเลสร้อยได้ก็จะดีมากๆนะเพราะว่าโอกาสที่มันจะแตกมันจะติดพวกรีบง debuff ก็ยากพอสมควรเนาะอือฮึประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เราเรามาดูแมตช์กันบ้างว่าไอตัวของมอลลี่เองมันมันเป็นแบบไหนนะครับผมอืม ไม่ใช่สิต้องเป็นอันนี้โอเค ตอนนี้คือผมไม่ขึ้นสามทองเลยครับผมเรียกว่าโอ้โหเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากเหนื่อยแบบเหนื่อยจุงเบยไงโหลอืม เดี๋ยวหาแมทน้องมอนแบบเฟี้ยวเงาะก่อนครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวจริงที่แบบผมรักมากนะแบบจูบจูบได้คือจูบนะฮะเออแบบลูกรักลูกรัก คือมันชอบคือไม่รู้จะพูดยังไงคือมันชอบจริงๆนะทุกคนมันมันชอบเลยเออ ใครที่ไม่เล่นไม่รู้หรอกนะฮะประมาณนี้เลยให้ดู <laughs> ได้ให้ดูแมตช์นี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามคือแม่งน่าจะหัวร้อนอ่ะไอแมตช์นี้จริงมอลลี่ก็ไม่ได้เป็นเป็นตัวแบกแต่เดี๋ยวแบกขนาดนั้นนะครับผมอาจจะให้ดูนะครับผมโอเค แดบ แดบนะฮะโอเคตีไป อือฮึ คอยดูนะครับผมนี่ฉลับ <laughs> ฉลับนะฉลับแบบโหดร้ายมากนะอืม โอเค เปอร์เซ็นต์ฉลับเนี่ยมันสูงมากนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับอืม แดบนะฮะโอเคคอยดูมอลลี่ฮิวนะครับผมอ่ะเล่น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 คู่กับตัวของเอ่อฮาร์กนะครับผมคือแบบดีกว่านะครับเล่นคู่กับฮาร์กนี่คือแบบ super tank เลยนะผมคือแบบโอ้โหแม่งฮิวกันไปฮิวกันมาโหดร้ายมากนะผม <laughs> น่ากลัวจัดๆนะครับผมดูเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันฮิวเป็นยังไงบ้างนะผม อ่ะดูนะฝั่งตรงข้ามเขาพยายามยัดเราเต็มที่นะผมดูเลือดของเราเนี่ยเห็นไหมฮาร์กฮิว <laughs> ฮาร์กฮิวไม่พอนะอาจจะให้ดูลูตีฮิวอีกแล้วก็มอลลี่ตีฮิวอีกเขาดูนะ อ่ะฮะ นี่แน่ ไม่ขี้นะครับผมไม่ขี้ไม่ขี้อือฮึใช้ได้อยู่ ตีแดบแดบโอเคเรียบร้อยฮะคือแบบแค่มีมอลลี่แล้วก็แบบ monster ฮิวฮิวแบบสามตัวนี่ก็คือแบบทำสามารถทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันถึกทนนานได้แบบโนหนึ่งมากนะผมอืมผมหยิบมอลลี่บ่อยนะครับยอมรับเลยผมผมหยิบมอลลี่บ่อยมากๆในการเล่นลีกพวกยี่สิบดาวนะครับผมบ่อยแบบบ่อยเลยนะครับผมคือด้วยความที่ขี้เกียจทำ rune นั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของมอลลี่มันไปได้เยอะนะครับแต่ว่ามอลลี่ถ้าเป็น phase ของ RTA มันจะเน้นเน้นไปทางเล่นรับหน่อยๆคือรับลึกเลยเน้นแบบประมาณว่าเราเล่นแบบลึกสุดๆแล้วรอสวนจังหวะสุดท้ายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะไม่ค่อยอินกับคนที่ไม่ค่อยเล่นรับนะครับสำหรับตัวของมอลลี่เนาะเวลาที่เราเล่นทีม creep หรือทีม ซี ซี มาเนี่ยแล้วเราเจอทีมมอลลี่เนี่ยบอกได้คำเดียวเลยเราเองก็เสียวพอสมควรเนาะคือในเรื่องของการแจก buff เรื่องของการสแลบเงี้ยมันส่งผลมากๆกับการเล่นคอนเทนต์แบบตีคนมากๆเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวมอลลี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าสามารถหยิบเป็นดับแถวๆสุดท้ายได้เลยนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม see you next time นะจ๊ะบุยบุย